ครับสวัสดีครับจากช่างก๊อตนะครับ คลิปนี้ช่างก๊อตจะมาขัดน้ำสีโป๊นะครับ ขัดสูตรน้ำนะครับ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็วิธีขัดแบบไหนติดตามรับชมนะครับ อันดับแรกนะครับ ดึงกระดาษกาวนะครับกระดาษกาวที่มีถุงนะครับหรือไม่มีก็ได้นะครับ เราจะติดจุดที่ไม่ขัดนะครับ บังไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการ ใช้สีสเปรย์สีดำ โปรยหน้าสีโป๊นะครับ ต้องปิดกันไว้ก่อนนะครับ กันจุดที่ว่าเราจะไม่ พ่นแล้วก็ไม่ขัดนะครับ นะ โปรยโปรยบางๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นขั้นตอนการขัดนะครับ นะครับใกล้ๆนะครับ โปรยบางๆนะครับ ขั้นตอนขัดจะได้เห็นนะครับ ว่าสีโป๊เรียบหรือยังนะครับ อุปกรณ์การขัดนะครับ กระดาษทรายนะครับ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ไม้ขัดแข็งนะครับ กระดาษทรายแผ่นเต็มเลยนะครับเรามาแบ่งครึ่งแล้วก็มาทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็ใช้ด้านไม้ขัดแข็งนะครับตัวแข็งนะครับ เป็นตัวขัด ตัวไม้ขัดแข็งด้านแข็งจะเป็นตัวกดนะครับตัวกดให้สีโป๊เรียบนะครับ ครับวิธีขัดแบบนี้นะครับ คือขัดให้ทั่วชิ้นงานที่เราโป๊นะครับ อย่าแช่ที่จุดเดิมๆนานๆนะครับ ขัดเฉียงลงบ้างขัดเฉียงขึ้นบ้าง นะ ก็คือให้กระดาษทรายกินไปที่สีโป๊ ให้ได้ทั่วจุดที่เราโป๊นะครับ เคสนี้จะใช้น้ำนะครับตัวขัด แล้วแต่บางเคสบางกรณีนะครับ จะใช้เป็นระบบขัดแห้งก็ได้นะครับ แค่นี้ขัดน้ำนะครับ ขัด ละอองสีดำที่เราโปรยก็เริ่มค่อยๆจางออกนะครับ จุดที่ยังไม่ออกก็คือจุดที่ยังไม่เรียบนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ละอองสีดำยังไม่ออกก็คือจุดนั้นยังไม่เรียบ ถ้าเมื่อยขัด มือขวาก็มาสลับขัดมือซ้ายนะครับ ตอนนี้ขัดแนว นอนบ้างแนวยาวนะครับ พยายามให้หางสีโป๊นะครับกลืนกับชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมี ตัวอย่างของหางสีโป๊ที่ว่าขัดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขัดเรื่อยๆก่อนนะครับ นะครับจุดหนึ่ง เขาเรียกว่าหางของสีโป๊นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับหางของสีโป๊ นะครับที่ติดกระดาษกาวไว้นะครับเนี่ยก็เพื่อนะครับไม่ให้กระดาษทรายโดนชิ้นงาน ที่เราไม่ได้ขัด นะครับ ตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ เพราะว่าใช้เวลาสักพักนะครับในการขัด ครับหางสีโป๊ค่อยๆกลืนนะครับ กลืนกับสีเดิมของ รถนะครับ สีแดงนะครับ เราใช้มือลูบดูนะครับนะครับ ไม่ให้สะดุดมือสะดุดนิ้วนะครับ นี่ก็คือการขัดกลืน สีโป๊นะครับ เห็นเลือกขอบนี้ยังไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาขัดไล่กันนะครับ ขัดให้กลืนไปเลยนะครับ กลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับสีแดงนะครับ แรงกดนิดนึงนะครับ ถ้าเหนื่อยก็สลับกันนะครับ มือขวาขัดบ้าง มือซ้ายขัดบ้างนะครับ ครับหางของสีโป๊ค่อยๆกลืนกับชิ้นงานของสีแดงนะครับ ตัดมานี่เลยนะครับ แล้วก็มาหมุนเก็บเรียบ ตัวกลางของสีโป๊นะครับ ช่วงกลางนี่เป็นจุดบุบนะครับ จุดบุบจุดแอนนะครับ เรานี้จะขัดน้ำแบบหมุนนะครับ แล้วก็เมื่อลูบดูนะครับ นะครับ สีโป๊จะกลืน เป็นเนื้อเดียวกันกับสีแดงนะครับ ขอบเขาจะกลืนลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าขัด เบอร์หยาบได้แล้วนะครับ ต้องขัดเบอร์หยาบเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ เนี่ยเขาจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต่อมาจะมาลบเส้นกระดาษทรายด้วยเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ กระดาษทรายน้ำนะครับ แล้วก็อุปกรณ์รองคือไม้ขัดแข็งตัวเล็กนะครับ ตัวแป้นอะคริลิก ตัวเล็กนะครับ พับแผ่นครึ่งของครึ่งกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ทาบไปที่แผ่นขัด ไม้ขัดนะครับ ก็จะพอดีกับไม้ขัดตัวเล็กนะครับ ใช้แรงกดไล่เรียบเช่นเคยนะครับ กระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบเขาจะเป็นตัวลบเส้นนะครับ ก็คือ ไม่ให้เกิดเส้น ที่ชิ้นงานนะครับ ลูบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูรอยเส้นกระดาษทรายหายไปหรือยังนะครับ พอกดเรียบแล้วมาใช้ฟองน้ำนะครับทีนี้ ฟองน้ำไล่ ไล่เผื่อไปด้วยนะครับ เผื่อขั้นตอนพ่นสีพื้นนะครับสีพื้นจะได้กลืนไปที่ชิ้นงาน จะได้ไม่ขึ้นขอบนะครับ ไล่เผื่อไปประมาณฝ่าหนึ่งมือหนึ่งเลยนะครับ จุดนี้มีรอยเส้นกระดาษทราย ค่อนข้างเยอะนะครับ จุดหางของสีโป๊นะครับพยายามเน้นนะครับเน้นไม่ให้มีกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตใกล้ๆนะครับ นะครับ ขัดให้กลืนกับชิ้นงานไปเลยนะครับรอยเส้นกระดาษทรายขัดทิ้งไปเลย มีหมุนบ้างมีขัดเฉียงขึ้นบ้างเฉียงลงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ฝ่ามือลูบดูนะครับ นะครับ ก็คือโอเคนะครับประมาณนี้ แล้วก็ต่อด้วยเบอร์หกร้อยนะครับ เบอร์หกร้อยนี่ขัดกว้างออกไปอีกนะครับ เผื่อขั้นตอนพ่นสีพื้นนะครับ สีพื้นจะได้กลืนไปที่ชิ้นงาน ในขั้นตอนขัดสีพื้นนะครับ จะได้ไม่ขึ้นขอบของสีพื้นนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้องขัดเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เก็บรอยเส้นกระดาษทรายให้ละเอียดเพิ่มอีกชั้นนะครับ เพื่อไม่มีเส้นกระดาษทรายนะครับลงเหลืออยู่นะครับ ขัดเผื่อไปเยอะสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะพ่นพื้นเผื่อออกไปนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปพ่นพื้นให้ดูอยู่นะครับ ติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ คลิปพ่นสีพื้นนะครับ จบนะครับจบขั้นตอนการขัดนะครับนะครับ สีโป๊ก็จะกลืนไปที่ชิ้นงานนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากช่างก๊อตครับ